มันโดนมันโดนหลายบ่ฝันเลย
นี่มามา
มันบ่ต้องงวดเนาะ
สวัสดีครับอู่พรพัฒนาครับ วันนี้ก็มารีวิวรถดีแล้วครับวันนี้ก็สิส่งลูกค้า อันนี้เพิ่นอยู่บ้านไหนก็พอ น้องไส้ใส่ปะ ฮะ มานั่งร่อง อ๋อ นะครับวันนี้ก็มาส่งรถลูกค้าอีกเช่นเคยครับผม นี่เป็นลูกค้ามาจาก หนองไส้ครับนางรอง ครับผมมารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ อ่านะครับรายละเอียดตัวรถก็ คล้ายๆเดิมนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี แปลกมาเพราะว่า เป็นเครื่องโกลเด้นโบนะครับ นี่นะครับบ่เป็นคูโบตานะครับ ตัวนี้จะราคาถูกกว่าคูโบตานะครับ อ่านี่ครับการการแนะนำลูกค้านะครับ
บางคนชอบ ตัวนี้มันก็จะวิ่งเหมือนกันแต่ไม่
อืม รายละเอียดตัวรถก็คล้ายๆเดิมนะครับ ยางแหนบนะครับของไม้มัดนะครับ นะครับ แหนบคันนี้เสริมไม้คานเพิ่มสามโตนะครับแล้วก็แหนบร่องอีกหนึ่งโตครับผม บรรทุกได้สบายครับคันนี้ก็สิมีพิเศษเป็น เขาสั่ง ติดเป็นบังฝุ่นนะครับบังฝุ่นแต่งนะครับ บังฝุ่นแต่งนะครับ เหมือนสิบล้อ ครับไฟถ่าย แอล อี ดี ครับผม รถคันนี้ออกเป็นสีม่วงนะครับ สีพิเศษ เป็นบรรยากาศนะครับรอส่งรถลูกค้านะครับยามเช้าครับผม ลูกค้าก็รอ รับรถนะครับข้างนั้นก็รอมาเอาเหมือนกันครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ไก่ไก่คุยกันได้ครับผม นะครับอู่พรพัฒนาครับตามเบอร์โทรเลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้ครับผม เราจะมาให้เบิ่งรายละเอียด คร่าวๆนะครับ ตัวนี้มีพิเศษก็คือ บังฝุ่นนะครับ บังฝุ่นเหมือนของ หกล้อสิบล้อนะครับดู การติดตั้งนะครับ เนียนหนานะครับ เสริมเหล็ก น็อตยึดใต้คานนะครับ
โอ้ลงล่างบ่ต้องห่วงเลย นี่บ่จับบ่ขับได้เหรอ
นี่ครับให้เบิ้งอันนี้เป็นของใหม่นะครับ ขอบเกียร์นะครับ เป็นแบบเหล็กพับไว้นะครับถอดแยกส่วนได้เวลาซ่อมบำรุงก็จะง่ายนะครับ ง่ายต่อการซ่อมบำรุง นะครับ เดินไฟเรียบร้อยครับผม ครับคันนี้ก็เป็น เครื่องโกลเด้นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องโกลเด้นนะครับ ว่าเป็นเครื่องโคตานะครับตัวนี้จะเป็นสิบสี่แรงนะครับ โกลเด้นโบนะครับ ราคากสิย่อมเยาวกว่าคูโบต้านะครับ ราคาสิอยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น กว่าเลยครับแล้วแต่ร้านสิขายนะครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มี บ่มีหยัง แล้วนะครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์นะครับหรือสนใจติดต่อก็ติดต่อตามเบอร์ได้เลยนะครับ Facebook เลยก็ได้ นะครับรายละเอียดต่างๆก็ เช่นเดิมครับเรียบร้อยดีนะครับ นะครับสีสัน สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม มันนี้ก็ฝากผลงานของอู่พรพัฒนาไว้ คือเก่าแล้วครับ นี่ก็รอเตรียมส่งลูกค้าแล้วครับนี่ครับผม ราคากะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ คันนี้ แต่คันนี้ลูกค้าซื้อเครื่องมาเองนะครับก็จะลดลงไปอีกนะครับ ลดลงไปอีกหลายบาทเลย นะครับผมนี่ก็ขอฝากผลงานไว้ ขอฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับกับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ YouTube ไปนำเดี๋ยวมีหยังสิอัปเดตอีก เราก็จะ มาแนะนำกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ ตัวรถนะครับรูปทรงสวยงามครับผม ฝากผลงานไว้นำครับสวัสดีครับ